สวัสดีครับ ทำโจทย์ให้โคตรคล่องกับผม Ajarn Ake นะฮะ เราจะมาฝึกวิทยายุทธจี้จุดคณิตกัน ฝึกลมปราณกันทุกวันคลิปละ 1 โจทย์ถ้วนครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาหาอนุพันธ์ของ y นะครับ เมื่อ y อยู่ในลักษณะของการคูณกันของ 2 ฟังก์ชันนะครับ คือข้างหน้าเป็น exponential ส่วนข้างหลังเป็น logarithm นะครับ สูตรผลคูณก็ไม่ยากถูกไหม เพราะฉะนั้นการ diff ข้อนี้เราก็จะใช้สูตรหน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้าเนาะ dy by dx ก็เลยเท่ากับหน้า diff หลัง 3กำลัง x diff หลังครูขออนุญาต diff เลยนะครับ diff ln u ก็จะได้เศษ 1 ส่วน u ทันไหมเอ่ย ได้เศษ 1 ส่วน 2x กำลัง 4 ลบ 12x แล้วอย่าลืมว่าต้อง diff u ด้วยเนาะก็คือ diff 2x กำลัง 4 ลบ 12x อีกทีเทียบ x หน้า diff หลังได้เท่านี้นะครับ บวกด้วยหลัง diff หน้า หลังคือ ln ของ 2x กำลัง 4 ลบ 12x diff หน้าคือ diff 3กำลัง x นะครับ diff 3กำลัง x ก็คือเข้าสูตรของ diff a กำลัง u เนาะ diff a กำลัง u ได้อะไร ได้ a กำลัง u เหมือนเดิม ln a ก็คือ ln 3 แล้วก็ diff u เทียบ x diff u ของเราก็คือ diff ชี้กำลังของ 3 นะ ได้เป็น dx by dx นะครับ หลังจากนั้นนะครับ มีเหลืออยู่นิดหน่อยที่เราต้องจัดการนะครับ dx by dx ได้ 1 แต่ว่าด้านหน้านี้เราต้อง diff ก่อนเนาะ ก็จะได้เท่ากับ 3กำลัง x ส่วนด้วย 2x กำลัง 4 ลบ 12x นะครับ ส่วนด้านหลังนี้ diff ได้เป็น 8x กำลัง 3 ลบ 12 เฉยๆ เพราะว่า diff x ได้ 1 นะครับ บวกกับด้านหลังนะครับ ไม่ได้ทำอะไรเลยเนาะ 3กำลัง x ln 3 คูณกับ ln ของ 2x กำลัง 4 ลบ 12x ครูขอเขียนวงเล็บไว้นะครับ จะได้เห็นไส้ลอการิทึม